ฉุย หอมฉลุยฉุยฉุยเลย
อยากชิมไหม
อุ้ย โอ้โหย อุ้ย
อะไร
หอม หอม
อะไร อะไร หิวข้าวเหรอเราอะ
หิวเหรอตอนนี้
กินเยอะไปมันไม่ดี
วันนี้ตอนนี้ เชฟพี่กันทำต่อไปทีหลังถ้ากินหมดแล้วพี่กันก็ทำได้อีกแล้ว
เชฟ ไม่หิว
นี่ทำครั้งแรก
ไปนัดที่เลยนู่นไม่อยากกินตั้งนานแล้ว
ชิมว่าเอาช้อนมาชิมเลย
มันยังไม่บอกว่าอยากกิน
อยากกินหุยหุยเริ่มเปื่อยแล้วพี่กันเริ่มเปื่อยแล้ว ต้องต้มไปอีกเคี่ยวไปอีก
เอาแค่ โอ้ยมาไวไปไวเกินหลังไม่
ไม่บอก ช้อนช้อน เอาไม่หลังไม้แล้วอันนี้เลย เอา
ไม่เจอมาจะวางตรงนี้ให้
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวตกไม่ต้องเอามือนึงทำ
อุ้ยไม่เห็นหัว คนชิม ไม่ต้องเป่าแล้วโอ้โห ที่จริงเขาต้องค่อยๆเคี่ยวแต่นี้เราไม่ไหวแล้ว
อร่อยไหม โอ้ย
เป็นยังไง
ปากอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อร่อย นะ สีก็ใช้ได้เลยนะ
โก โกเยี่ยม
เยี่ยม
โกสองเยี่ยมเลยโก ร้อนปากเลยอีโก
ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำบอกสิ เปื่อยแล้วเนี่ย เปื่อยแล้วนะ
ไปชิมต่ออีโก
เดี๋ยวจะชิมนะกินกับข้าวเลยปะ ไปดูที่ข้าวเต็มหม้อเลย
ไปตัก
เดี๋ยวไปดูเอาหม้อข้าวมาให้ดู โอ้ยร้อน เดี๋ยวเอาหม้อข้าวมาให้ดู
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่ามาไอคนชิม อร่อย
ดูข้าวกินให้หมดหม้อ ดูข้าว ข้าวเต็มหม้อเลย
โอ้โหข้าวแบบ นุ่ม
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าพรุ่ง
ไม่ต้องกลัวอดแล้ว เชฟคนนี้ทำได้หลายยี่ห้อได้หลายอย่างแล้ว เหลือแต่แกงกะทิอย่างเดียว
เนี่ยแกง
อุ้ยคนนี้ตักใหญ่เลย
กะทิ
หืม อะไร โดนอะไร
โดนมีดมา
ฮะ
ไปตัดขนมมาโดนมีดเอ้ยไม่ใช่โดนกรรไกรบาด
ลุ้นลุ้นน่าดูเลยลุ้นลุ้นน้องกิน
แป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปขอเดี๋ยว
ขอบคุณจ้า แก้วตัว love love Matza kl ค่ะ